ยกมือ10 นิ้วขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าและพระสงฆ์อริยเจ้า ตลอดถึงเทวบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าตี้ เจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าวัดเจ้าวา ที่รักษาวัดวาอารามณของแก้วทั้งสามเจดีย์เหลี่ยมกู่คำหลวง พร้อมกับเทวบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าตี้ผีสางนางไม้ แม่ปู่แม่ย่าที่สิงสถิตรักษาณเคหสถานบ้านจองหอเฮียงณที่นี้ ในค่ำคืนนี้อาตมาภาพได้รับนิมนต์จากเจ้าภาพเจ้าศรัทธา นั้นหมายมีธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพ ท่านต่อมานั่นก็คือคุณจิรพรวันแดง นายกเทศมนตรีตำบลหนองหอย และคณะผู้บริหาร พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองหอย ทุกคนทุกท่าน ที่ได้ เข้ามา สู่เคหสถานบ้านจองหอเฮียงณที่นี้ เป็นเก้าเป็นเจ้าภาพตลอดถึงคณะศรัทธาตะวันตกเหนือออกใต้ทางบ้านศรีบุญเรืองก็ดี ทางบ้านใหม่เจริญธรรม และทางบ้านเจดีย์เหลี่ยมป่าเปอะ นั่น ท่านได้เข้ามา บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เพื่อที่สะส่วนบุญส่วนกุศลผลบุญตาล ตั้งหลายมวลฝูงนี้ คือได้ไปรอดไปถึง ยังผู้ที่ได้มรณกรรม ตายจากโลกนี้ไปสู่โลกไปหน้าอย่างบ่มีวันกลับอีกโลกหน้าขึ้นมา นั่นก็คือคุณพ่อ กำพล สุวรรณมาโจ อายุได้70 ปี ผู้ที่ได้ล่วงลับ นั่นดับขันไป ซึ่งการตายนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดา เรามีเกิดก็ต้องมีแก่มีแก่ก็ต้องมีเจ็บมีเจ็บแล้วก็ต้องมีตาย อันนี้ทุกคนทุกท่านคงจะรู้ดีเพราะว่าเราหลีก เลี่ยงหนีบ่พ้นในสิ่งนี้ มันเป็นกฎธรรมชาติของคนเฮา ที่ได้เกิดมา เพราะว่าคนรวยคนจนคนทุกข์คนมั่งมีสีสุข เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ญาตราทั้งหลาย หน้าหนุ่มกำด้ามไม้ คนสวยคนงามคนบ่หล่อคนหล่อตายเหมือนกัน ตึงหมดตึงเสี่ยงเพราะว่าตู้เจ้าพระนาย ที่ได้ มานั่งบนแท่นธรรมาสน์นี่ ก็บเลียบหลอสักวันหนึ่งก็ต้องมีสภาพ เหมือนกับคุณพ่อกำพลสุวรรณมาโจ ที่ได้ล่วงลับดับขันไป ท่านได้เข้ามา ในสถานที่นี้ ก็มาเล็งหันสภาวะสังขาร ทั้งหลายต่างๆนั่นก็คือดินน้ำลมไฟในเมื่อแตกสลายไปแล้วทุกคนทุกท่าน ก็ต้อง จากโลกนี้ไป เราต้องทำใจเราต้องเตรียม ไว้ว่าเกิดมาเป็น คนเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น เราควรจะทำแบบไหน จะทำอย่างใด ในเมื่อเราเกิดมาแล้ว เราเกิดมาในโลกนี้ เราก็ควร ที่จะได้สร้างคุณงามความดี เอาไว้สร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณประโยชน์คือแก่ครอบครัว คือแก่ ญาติพี่น้องคือแก่ ญาติสนิทมิตรสหายผู้บริหาร บ้านเมืองก็ตามตำบลก็ตามเทศบาลก็ตาม ทุกคนทุกท่านก็ต้องทำความดีในสิ่งนี้ไว้ สิ่งนี้ก็บ่หายไปไหนความดีนั่นก็จะติดตัวติดตนเฮาไป ในเมื่อเฮาล้มหายตายจากไปแล้ว เฮาก็จะได้ ไปสู่ ในที่ดีที่งามก็เปรียบเหมือนคุณพ่อ กำพลสุวรรณมาโจนี้ ได้ มรณาตายไป ก็เป็นคุณงามความดีที่ทางคณะคทา ทาง ธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพ และคุณจีรพรกองแดง นายกเทศมนตรีตำบลหนองหอย พร้อมกับพนักงานคณะทุกคนทุกท่านได้มาแสดงออกซึ่งความดีซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา ที่เฮาทุกคนทุกท่านนั้นจะต้อง ปีนหน้าเข้าหากัน ในเมื่อ เกิดมาเป็นคนแล้ว สิ่งต่างๆความที่เป็นมาเป็นไป ในการดำเนินชีวิตนั้นในเมื่อเฮาล้มหายตายจากกันไป ทุกคนทุกท่านก็แสดงออกซึ่งความดีซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา จึงได้มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ในค่ำคืนนี้ อาตมาภาพพร้อมกับพระภิกษุสามเณร วัดเจดีย์เวียงก็แสดง ความ อนุโมทนา มุทิตาจิต กับบรรดาท่านทั้งหลาย ที่ได้มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในค่ำคืนนี้ ซึ่งคุณแม่สีทองสีแดงนั่น ก็มีความสำคัญเกี่ยวกับวัด จึงได้ มีความ ดีต่างๆในเมื่อ คู่ชีวิตหรือคุณพ่อกำพลได้ล้มหายตายจากไปแล้ว ก็จึงได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพไว้ ณ ที่นี้ ศรัทธาตังวันตกเหนือออกใต้ ตังเทศบาลตำบลหนองหอยก็ดี ตังธนาคารกรุงไทยสาขาสุเทพก็ดี เมื่อได้ฮู้ข่าวแล้ว ก็ได้มาเป๋นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ และในค่ำคืนนี้